รถอยู่เป็นเดือนแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะ ไอ้เสมก็ไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจ นะคันนี้เมื่อไหร่มึงจะเอาไปทำเอาไปบิ้ว
มันล้างไม่ทันครับเสี่ย
โอ้โหดูเอากระจกก็แตกก็มึงก็ไม่บิ้วสักที
เพราะว่า มันปล่อยเยอะ ลูกค้ามาก็เอาคันนั้นคันนี้มันก็ไอ้คันที่ยังไม่ขายมันก็เลยไม่ได้ทำสักที
ข้ออ้างข้ออ้าง
มันทำไม่ทันจริงๆลูกค้า
เอามึงเปิดอันนี้มึงเปิดอันนี้ เดี๋ยวเผื่อใครอยากจะได้แบบว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายเดี๋ยวปรับรถไปแต่ถ้าเกิดทำก็เดี๋ยวทำให้ ทำไม่ทันเอา
ลูกน้องไม่พอครับเสี่ยต้องรับลูกน้องเพิ่มอีก
เอา อันนี้นะครับห้องเครื่องเดิมนะครับฝาเดิมน็อตเดิมไม่มีใครหยับนะครับ คิ้วล้อเดิมตัวนี้เป็นตัว Black Edition
มาเดือนหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ล้างเหมือนเดิม
นะเอายังไม่ล้างจริงเนี่ย รีวิวก่อนเผื่อถูกใจใครเดี๋ยวทำให้เลยเก็บเนียบๆกริบ
เพราะว่ารถเราลูกค้าจะได้เห็นไงเสี่ยบิ๊กว่ารถเราไม่ย้อมแมวมาแบบไหนแบบนั้นเลย
อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้าง
<laughs> มันทำไม่ทันจริง
อันนี้ตัว E นะฮะตัว
ๆ เอามือตัวนี้ก็หลุดอีกหรือมีตัวล็อกข้างใน
เปิดดิ อ๋อมันต้องล็อกป่ะ
ตัวนี้น่าจะหัก
อะไรเนี่ยไฟท้ายก็แตก
มันทำไม่ทันจริงๆนี่เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเอาปุ๊บ ก็ต้องทำอีกนะลูกค้าเอาก่อนแล้วค่อยทำ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวใครสนใจคันเนี้ยปกติ400,000 กว่า แต่วันนี้เดี๋ยวปรับราคาทำทุกอย่างให้พร้อมให้จบเลย ไฟท้ายสองข้างที่มันแตกมุมๆเดี๋ยวมาดูก่อนมานี่ ผมเปลี่ยนด้วยเลย ที่ไหนไม่เปลี่ยนไม่รู้นะแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนด้วย ตรงนี้เปลี่ยน นะตรงนี้ก็แตกนิดนึงก็เปลี่ยน
เวลาเปิดแรงไงเปิดฝาท้ายเปิดกระแทกปึ้ง
ให้พร้อม เดี๋ยว จัดการให้เลยเดี๋ยวจัดการให้เลยเอาไปวันนี้
ปึ้งปึ้ง
379,000
จาก 400,000 500,000 นะ
จาก 400,000 กว่า
ปีที่แล้วผมยังขาย 500,000 อยู่เลยตัวนี้
เอาเท่านี้พอนะแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่ให้จบให้ครบให้เรียบร้อยเลยพร้อมขี่พร้อมใช้สวยๆสติกเกอร์ลอกๆพวกนี้เดี๋ยวแกะเปลี่ยนใหม่หมดนะเอาใครสนใจคันนี้นะครับให้ไวนะครับมีคันเดียวนะครับตัว Black Edition นะครับนาวาร่านะครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิ๊กด้วยครับสวัสดีครับ